บอกให้ถ่ายออกไว้แบบเนี่ยมันไปลงไปเองอะ มีการปลา โอ้ย มองไม่เห็นอะ
แล้วโอ้ย
มีปลานะเป็นร้อยเลย พยายามตอดอยู่ เดี๋ยวนะที่เท้า
มึงดูเลยบ่ายไว้เดี๋ยวมันตอด
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ดังเป็นเสียงคางเลยนะ
ดังโอ้ย
ไม่อันเย่ทีเดียว
มันจะดูปลา
คงดูได้เลยเนาะ
ดูปลาเป็นหิดเยอะนะ
ได้แรง
กินแล้วเว้ย
อ๋อดูครับ <laughs> ดูหน้าเฮ้ย เดี๋ยวดูหน้านะครับ ต้องหน้าครับหนาหนานะครับ สูอย่าเล่นนี่กล้องล้นปล่อยตาสู
ก็ไม่ต้องหรอกก็เดี๋ยว
เอาดังดังลงเลยด่ะนังเลยด่ะ
นั่งไม่ต้องบอกควันมันโตกัน
นังเลย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเรียกว่าขี้อะนูเราอะ
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไอ้เรามาจากพวกเลย
ดู
ว่าดังแรกที่เราเขาตาว่าอะไรเงี้ย
เดี๋ยวของหมดล้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับทีมงาน